สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ เราก็จะมาชม สูตร เลขดับกันอีกนะครับ เป็น สูตรที่ ลงเมื่อตอนเช้าก็ผ่านไปแล้วหนึ่งสูตร สูตรนี้เป็นสูตรที่สอง สูตรเลขดับ ผ่าเลขดังนะครับ ที่ผ่านมาก็ถือว่าผ่านฉลุยเพราะงวดที่ผ่านมาเขาผ่าน งวดนี้เราก็จะมาตามกันต่อนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชม ทางช่องของเราก็มีคำเตือนนิดหนึ่งนะครับวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางที่นำมาแบ่งปัน ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดพิจารณญาณในการรับชมนะครับเราก็ไปชมกันเลยนะครับ สูตร เลขดับ ผ่าเลขดัง งวดนี้ ไม่รู้ว่า จะดับอยู่หรือเปล่า เพราะเลขดังๆก็ดังมากนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่ ก็มาชมเลขดับกันเลยนะครับ ถ้า ผู้ท่านใดที่สนใจอยากจะทำย้อนหลังดูเราก็ ให้ท่านเอาไปทำย้อนหลังดูได้นะครับ อ่ะเราก็มาชมกันเลยนะครับ สูตรที่เราใช้คือ หลักร้อย เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง คือเราใช้ตัวตัวนี้นะครับ คือเลขสาม เลขสาม นำมาบวก กับเลขสาม นำมาบวกกับเลขสาม ก็จะได้หก แปด บวก สาม ได้สิบเอ็ด เราเอาเฉพาะเลขหนึ่งนะครับ งวดต่อมา คือเราเอาเฉพาะหลักร้อยมาหกบวกสาม ได้เก้า นี่คือดับงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาดับเก้า งวดนี้ ศูนย์บวกสาม งวดนี้เลขล่างดับสาม ถ้าดับไม่อยู่สามฟันล่างตรงๆจะไปสามห้าสามหก ทันทีเลยครับพี่น้องถ้าเลขสามดับไม่อยู่ ก็จะไป สามห้าสามหกทันทีเลยเพราะเลขวิ่งของเราคือวิ่งล่างวิ่งห้ากับหก ตัวรองคือศูนย์ แต่ผมยังไม่ได้ลงให้พี่น้องได้ชมเลขวิ่งล่างนะครับ วิ่งล่างงวดนี้ผมวิ่งห้ากับหกตัวรองศูนย์ ถ้าสามไม่ดับ ก็จะไปสามห้าสามหก สามศูนย์ทันทีเลย แต่ถ้าสามดับงานเข้าครับพี่น้อง นี่คือสูตรแรก ต่อไป เราก็ไปชมสูตรที่สองเดี๋ยวผมขอมาก่อนนะครับ เพราะงวดที่ผ่านๆมา ก็ถือว่า ถือว่าแม่นนะครับถือว่าแม่น นี่ครับ นี่งวดที่ผ่านมา ก็ออกหนึ่งเจ็ด ก็ชัวร์ งวดนี้ดับหนึ่งเลขล่างออกสี่ห้า งวดนี้ดับหกเลขล่างออกหนึ่งสี่ งวดนี้ดับสาม รอชมครับพี่น้องครับ เพราะ เลขดังคืองวดนี้รู้สึกว่าสามจะดัง เลขล่างดังมากนะครับพี่น้องครับ เอ้า เราก็มาชม สูตรนี้ต่อเลย ชมต่อกันเลยนะครับ สูตรนี้ เราใช้ หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง นำสี่มา แล้วก็บวก ด้วยห้า บวกด้วยห้าก็จะได้ เก้า นำสองมา หลักร้อย บวก ห้า ก็จะได้ เจ็ด หลักร้อย เลขเก้า บวก ห้าก็จะได้ สี่ งวดนี้ หลักร้อย สี่บวก ห้า เลขดับ เก้า งานเข้าครับพี่น้อง รู้สึกว่า เลขเก้างวดนี้ จะดังมากโดยเฉพาะ เก้าสาม แต่สูตร เลข ดับผ่าเลขดัง ดันมาเป็นเลขดับครับพี่น้อง เพราะงวดที่ผ่านๆมา ก็ผ่านผ่าน แต่ละงวดผ่านหมดเลย ถ้าพี่น้อง ท่านใดสนใจจะนำสูตร ไปทำย้อนหลังดู พี่น้องก็เอาไปทำย้อนหลังดูได้นะครับแต่ผมทำให้พี่น้องดูย้อนหลังคืน ให้ดูนี่คือสามงวด ก็ขอให้พี่น้องพิจารณญาณในการรับชม กันก่อนนะครับ เพราะเลขดับ ไม่จำเป็นก็อย่าใช้ นะครับพี่น้องครับ ไม่จำเป็นก็อย่าใช้ เพราะเลขดับก็คือเลขดับรัฐบาลฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่ดับนะครับ ออกได้ทุกตัว สำหรับสูตรของเรา เลขล่างงวดนี้ ก็ มีลงไปแล้วหนึ่งคลิป รวมแล้วจะดับไปแล้วสี่ตัว สูตรนี้ดับสามดับเก้าเลขล่าง ดับเลขดังเลย ครับคลิปสุดท้ายนี้ ทางช่องของเรา ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องน้อยๆของเราด้วยนะครับพี่น้องครับ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงท่านที่เข้ามารับชมหากท่านใดอยากจะนำไป ทำย้อนหลังดูว่ามัน แม่นไหมหรือเป็นยังไงท่านก็ไปทำย้อนหลังดูได้นะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ